เว้าถึงครูบารมีจักหน่อย เนาะคุณโยมศิวัตรโยมหมู <coughs> เพิ่นขึ้นฮอดแม่บ้าน พ่อเผาศพทำงาน ฌาปนกิจศพแล้วแล้วแม่บ้านเพิ่นเลย <coughs> สั่งสามีไว้สั่งครูบารมีไว้กระดูกข่อยบ่ต้องเก็บไว้เด้อมันสิลำบาก เฮ็ดให้มันแล้วไปเบิดซะเพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่นอยากมาอยากมามาวัดบ้านเก่าบ่อแต่ว่าบ่ได้มาจักเทื่อ จนถึงแก่กรรม แต่ว่าเพิ่นก็เลยเอา ขี้เถ้าสาบันเฮาเอิ้นวังคานเนาะ เอาไปไว้วัดหันวัดนี่วัดหันวัดนี่วัดที่คุ้นเคย แต่ว่าเพิ่นมาวัดเฮาก็เอาขี้เถ้ามาคือหลวงตาเว้าเพิ่นฟัง อันนี้ครูบารมีญาติโยมทั้งหลาย คำว่าครูบารมีนี่เคยสั่งสมอบรมบุญกุศลร่วมกันมา หลายภพหลายชาติหลายกัปหลายกัลป์ แต่ละภพแต่ละชาติอยู่นำกันกะเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันโดยศีลโดยธรรม เพิ่นจะเอิ่นว่าคู่บารมี ก็คือคู่ สร้าง คู่สม บ่มบุญกุศลบารมีธรรมร่วมกันมา สิเป็นแนวหันเบิด ขันเฮาสิพิจารณาบางอีกอันหนึ่งก็คู่เวร คันคู่เวรนี่โอ้ยจะแม่นมันคัก เป็นอย่างมันจะเป็นคู่เวร เพราะว่า มันมีเหตุ คือบาป บางภพบางชาติผัวเหตุบาปแก่เมีย บางภพบางชาติมาบัดนี้กรรมต้องให้ผลเมียก็เหตุบาปให้ผัว กับผัว อาจสินอกใจกันอาจสิ บ่ตรงไปตรงมาต่อกัน ทะเลาะวิวาทกันมาหลายภพหลายชาติ อันนี้เพิ่นว่าคู่เวร อยู่ไส กะ จองไปหากัน พอไปหอดอยู่นำกันแล้วกะอยู่บ่เป็นสุข เพราะบาปเป็นเหตุ เห็นบ่ อันนี้เรื่องเวรได้นี่ จะว่าหลวงปู่มั่นเพิ่นมา เผยแผ่พระกรรมฐานอยู่วัดบ้านกบอเฮา หลวงปู่พระธรรมจิติญาณหลวงปู่วัดศรีอุบลนั่น เพิ่นมาเทศแต่ละเทื่อเพิ่นก็ปรารภ ปู่เนี่ยจะเป็นเด็กน้อย ออกมานำพ่อใหญ่แม่ใหญ่ <coughs> มาฟังเทศหลวงปู่มั่นอยู่โบสถ์ โบสถ์บ้านบ้านกบอเฮาเนี่ย ปู่ยังจำได้อยู่ว่า ปู่มั่นเพิ่นเทศเรื่อง เรื่องนางยักษินีว่าซั่น เวลาเพิ่นไปเรียนหนังสือบัดนี้เรียน บาลีจนได้ประโยคเจ็ดเพิ่นได้หลวงปู่ เพิ่นเลยเอาไปเทศอยู่เรื่อยๆ เวรย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวร เวรย่อม ระงับด้วยการไม่จองเวร อันนี้ว่าเพิ่นคู่เวร เฮาจึงเห็นในโลกเฮา บ่ว่าชาติใดภาษาใดก็คล้ายๆเดียวกันคือคือกัน คันแม่นเฮ็ดบาปต่อกันมาแล้วบ่มื้อใดก็มื้อหนึ่งบ่ชาติใดก็ชาติหนึ่ง กรรมมันจัดสรรให้ เมื่อกรรมอันเป็นบาปมันมีพลังมันก็ให้ผลทันที เพราะฉะนั้นคนเฮาเดือดร้อนครอบครัวเดือดร้อน เพราะขาดศีลนั่นเอง ขาดธรรมนั่นเอง นี่มันจะเป็นจังซั่น เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็เลยแสดงไว้พวกเฮาเด้อ คันสิ่งใดก็สร้างเกิดขึ้นในครอบครัวเฮา อาจจะบ่สำบายใจนำกันหรืออย่างต่างๆก็ตามอภัยให้ซึ่งกันและกัน บ่เป็นอย่างให้มันจบชาติเดียวนี่ซะ อีหยังเกิดขึ้นปั๊บในทางที่บ่ดี จบกันแค่นี้นะ เฮาบ่จองกรรมจองเวรบ่ผูกโกรธบ่พยาบาทอาฆาตต่อกันและกัน ใส่หลักธรรมตัวนี้มันจังสิสงบลงมันจะสิจบลง คันสั้นภพใดชาติใดก็จองกรรมจองเวรกันจังสิต่อไปเรื่อยๆบ่แล้วจักเถื่อเกิดภพใดชาติใดกับปรีเข้าหากัน แล้วก็ทำลายกัน ล้างผลาญกัน ก็อยู่จังสิแหละเบิด ถูกภพถูกชาติก็ดิมันบ่จบ เพราะฉะนั้นสมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงแสดงหลักปฏิบัติไว้ เว้าให้ฟังมันชัดๆก็คือ เหตุบาปแต่ละเทื่อมันเป็นหนี้เพิ่นว่าหนี้กรรม เมื่อมันมีพลังพอมันก็มาทวงหนี้ เห็นบ่ ทวงหนี้เนี่ยนั่น อย่างครอบครัวบางครอบครัว พบก่อนชาติก่อนเมียเฮ็ดให้ผัว ทุกข์ใจ เรื่องใดก็สร้าง เมื่อมาเกิดในภพใหม่ชาติใหม่ สิเกิดอยู่ประเทศใดก็สร้างอยู่จังหวัดใดก็ตาม บุญก็เคยสร้างร่วมกันมาบาปก็เคยสร้างร่วมกันมา เวลาบาปมันมีพลังมานี่ ก็ดูดเข้าหากัน เมื่อดูดเข้าหากันเป็นผัวเมียแล้วบัดนี้เวลาบาปนี่กรรมมันปรากฏ ก็เลยเป็นเหตุให้เกิดความเดือดร้อน ในครอบครัวจังซี่นะ ชาติหนึ่งเมียเหตุให้ผัวเดือดร้อนชาติใหม่ผัวเหตุให้เมียเดือดร้อน อยู่จังซี่บ่จบบ่สิ้นจักเทื่อ อันนี้โทษไผบ่ได้โทษเราถ้าสร้างไว้เอง เพราะฉะนั้นหลวงตาจะว่าคันบางคนเพิ่นให้มาหาหลวงตาหลวงตาว่าอย่าให้ ให้เฮ็ดหยัง แม่ออกบางคนก็จมให้ผัว อยู่ต่อหน้าหลวงตานั่นแหละ ให้พร้อม เสียใจว่าผัวไปมี เมียมาน้อย เห็นบ่อย่าว่าพระบ่จักได้เรื่องหมู่นี้ <laughs> หลวงตาก็เป็น <laughs> เนาะคล้ายๆเป็นเจ้าโคตรจังซี่ล่ะ <coughs> หลวงตาก็เลยเว้ามันฟังเว้าจังใดก็ยังให้หลวงตาเลยว่า ฟังเด้อหลวงตาสิเว้ามันฟังกฎแห่งกรรม คันที่เว้าตามหลักตัวนี้หั่นก็คือพบก่อนชาติก่อน แม่ออกน่ะนอกใจเล่า นอกใจผัว บุญก็เคยสร้างรวมกันมาเพราะฉะนั้น เมื่อมาได้พบนี่ ผัวก็เลยนอกใจแม่ออก แม่ออกเป็นผู้เหตุมาก่อน โทษใคร พ่อเว้าชี้แจงบันฟังเบิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ก็ลงโตได้ญาติโยมไหม ความถูกกะค่ายลงผู้เป็นแม่บ้าน ส่วนพ่อบ้านหลวงตาก็เลยเว้านำว่าเศร้าสลาย เบิ่งน้ำตาแม่บ้านในว่าท่าน ลูกก็มี คึดคักๆหลายว่าท่าน เพิ่นเลยว่า <coughs> ผมก็รู้ตนเขาอยู่หลวงตาเพิ่นว่า หลวงตาเลยว่าคันเว้าตามหลักธรรมบ่แม่นรู้ตนพาเขาลงนรก บ่แม่นแนวดีได้เลยว่าจันหลวงตาว่า แม่ออกก็ถือว่าแย่งผัวเขาว่าซั่น ผู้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 หนึ่งหันว่าซั่น แย่งเมียข้าเจ้าไปว่าแย่งผัวข้าเจ้าไปว่าซั่นข้าเจ้าก็ตกนรกผิดกาเมสุมิจฉาจารเนาะ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีข้อนี้ผิดว่าซั่นหลวงตาว่า บ่แม่นรู้ตนนั่นเลยทำโทษผู้หญิงโดยตรง คันเฮานอกใจเขานะว่าซั่นนอกใจเมียไปนอนน้ำเขานะหลวงตาก็เรียกว่าจังซี่ พอชี้แจงก็คักหลุดเศร้าเบิดเลยยังว่า เห็นบ่ ผัวก็เศร้าไปหาอันเมตตากันเลิกสละว่าซั่น อายุน้ำกันต่อไปแล้วก็อภัยให้ซึ่งกันและกันซะว่าซั่นหลวงตาว่าก็อยู่น้ำกันมาคู่มือนี่ก็อยู่น้ำกัน สะดวกอยู่จังซี่นะ เพราะฉะนั้นคันเฮาจองกรรมจองเวรกันมันก็จะเป็นโทษต่อไปอีกพบใหม่ก็ หนี้กรรมก็ตามทวงละ มันต้องใส่หนี้คำว่าใส่หนี้มันก็บ่เบิดเพราะฉะนั้นวิธีใช้หนี้กรรมนะอะไรเกิดขึ้นมาจบกันแค่นี้เด้อ หยุดกันแค่นี้เด้อ เศร้ากันทอนนี้เด้อ บ่จองกรรมจองเวรกันอีกมันก็จะจบ จังซี่นะ แต่ว่าอันนี้คนโยมหมู่เนาะ บ่แม่นแนวหันเพิ่นเป็นครูบารมี จะว่าขึ้นหอดแม่บ้านก็เลยมาปฏิบัติธรรมอุทิศส่วนกุศลให้แม่บ้าน เพิ่นก็เลยขึ้นเมื่อวานเพิ่นโอนหลวงตาเลยว่าเอาศีสาละว่าซั่น ทำบุญซะ หลวงตาก็เลยเพิ่นตั้งตนให้แล้วก็ญาติโยมก็โม้กันอันนี้เบิ่งแล้วกะหลวงตาว่า คันเหตุจังซี่มันเป็นบุญร่วมกันแม้จากไปแล้วก็ยังคิดถึงกันเพราะความดี เพราะฉะนั้นเฮาควรเสสร้างดีต่อกัน เว้าแนวใด ก็บ่สู่ความดีดอก คันความดีนี่บอกว่าผู้ใดเฮ็ดคันพ่อเฮ็ดดีแม่เฮ็ดดีลูกเต้าเฮ็ดดีผัวเฮ็ดดีเมียเฮ็ดดี มันสิคิดฮอดเพราะความดีนี่แหละ ความดีนี่มันดีคักอีหลีเชิดชู ชีวิตของคนเรานั้นให้สูงขึ้นเจริญขึ้น เว้าแนวใดก็ดีเว้านะแม้ตายแล้วก็คนก็ขึ้นฮอด เห็นบ่คิดฮอดอีหลีเด้ ที่ผัวขึ้นฮอดเมียเมียขึ้นฮอดผัวเพราะความดี คันเฮ็ดบ่ดีแล้วกูสวง พูนนะ กูสวง แม่นบ่หมอตัก คันบ่ทันได้ตายก็จะแม่นนานตาย อยากให้ตาย บัดถ้าตายอีหลีกูสวง ว่าแม่แผ่นดินสูงขึ้นเท่าใดโยชน์พูนน่ะยังวายอีกอยู่ แสดงว่าหนักแผ่นดินมาก เนี่ยคันความชั่วนี่มันบ่ดีจากการพระก็ตามเณรก็สร้างแม่ชีก็สร้าง พุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ใครก็ตามทั้งโลก จะผู้นั้นจะเป็นใครก็ตามอุปมาเหมือนกันกับไฟนะ พระราชาจับไฟก็ร้อน ราชินีจับก็ร้อนเบิดโลกเนี่ย นายกรัฐมนตรีทั่วโลกจับไฟก็ร้อนใครจับก็ร้อนพระจับก็ร้อนเณรจับก็ร้อนแม่ชีจับก็ร้อน ประชาชนใครจับก็ร้อน มันไม่ได้เลือกข้อนี้ฉันใด บาปผู้ใดใครก็ตามทำแล้วย่อมเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ มันจะตามล้างตามผ่านชีวิตบุคคลนั้น จนย่อยยับ จนหมดพลังของมันมันจึงจะหยุดปานนั่นอีดีเด้ แต่ส่วนบุญกุศลบารมีธรรมนั้น เสมือนมิตรที่แสนดี เป็นที่พึ่งของ เราได้ บุญนั่น คันเว้าย้ำให้ฟังอีกจักหน่อย ถ้าบุญเกิดเวลาใดในขณะใดก็ตาม เฮาเหลียวเบิ่งหน้านี่โอ้ยเป็นตะเบิงตะเบิง เบิ่งยามใดก็อิ่มใจยามนั้นเบิ่งยามใดก็สบายใจยามนั้นเบิ่งยามใดก็ปลื้มใจยามนั้นคันเว้าออกมาก็ม่วนม่วน คันแม่บ้านเว้านำพ่อบ้านว่าเมียเว้านำผัวกับพ่อพ่อ กินข้าวเด้อพ่อเด้อข้อยเฮ็ดเรียบร้อยแล้วพ่อมันรสแซ่บแต่บ่ทันได้กินพุ่น เนาะแม่ยายเลี้ยงเนาะ ถามแม่ยายเลี้ยงดีดอก <laughs> เห็นมั้ย เนาะมันเป็นอีหลีได ผัวบอกนะเมียกับแม่แม่เฮ็ดแล้วเลยบ่แม่โอ้ยมันหลด อิ่มใจทั้งถูกฝ่าย เห็นบ่คันบุญเกิด แต่คันบาปเกิดก็ว้าย เดี๋ยวบางหน้าคือบูดแถบพันวะ บางตำบักพริกก็อีโลกโปเปกอีโลกโปเปกซอยหอมก็จัก หน่อยจักใหญ่โปกโปกโปกเปกโปกเปก มาแล้วแล้วสแตกซะยังว่าอีกอยู่ กูก็อิ่มแต่พอได้กูกินพอละพน เห็นบ่ คันบาปเกิดมันเป็นแนวนั้นจังจีนะเพราะฉะนั้นคู่บารมีนั้นอาศัยบุญกุศลจัดสรรให้ก็เลยอยู่นำกันหักกันแพงกันดูแลกันจนหอดมือตาย ตายแล้วก็ยังเพิ่มเติมเสริมบุญกุศลคุณงามความดีบารมีส่งให้ ด้วยน้ำจิตน้ำใจอันเปี่ยมล้นด้วยธรรมะนั่นเองเพราะฉะนั้นโลกของเราอยู่เย็นเป็นสุขเพราะบุญเป็นเหตุเป็นปัจจัยเพราะฉะนั้นมื้อนี้หลวงตาปรารภอนุโมทนามาก็เห็นสมควรแก่เวลา ด้วยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่จีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ ที่ได้ศึกษาเราเรียนภาคเพียรประพฤติปฏิบัติธรรมมา บุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงที่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วนี้ก็ดีไม่ได้มาก็ดี ที่เราได้ให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนามา ตลอดบำรุงบิดามารดาโดยเฉพาะถวายสังฆทานร่วมกันในวันนี้ เราทุกรูปทุกนามทุกท่านทุกคนหลับตาลงสักนิดสำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิ น้อมจิตให้เข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรม น้อมบุญกุศลบารมีธรรมให้เข้าถึงจิตถึงใจ เมื่อจิตใจของเราท่านทั้งหลายสมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลแล้ว จิตใจย่อมผ่องใสแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มผ่องแผ้ว แล้วเราค่อยน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้าพร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ที่สวรรคตไปแล้ว พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ที่สิ้นพระชนม์ไปแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าพระบรมราชชนนีพันปีหลวง น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีและเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัญญาณีตลอดพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ น้อมบุญน้อมกุศลถวายแด่บุรพาจารย์เจ้า พระเถราจารย์เจ้าของเราท่านทั้งหลายทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลก อุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดาของใครของมันเด้อจากไปแล้วก็ตามมีชีวิตอยู่ก็ตาม นึกก็เห็นใบหน้าของพ่อนึกก็เห็นใบหน้าของแม่แววตาท่านทั้งสอง เมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมา อุทิศบุญกุศลให้แก่ปู่ย่าตายายสามีภรรยา บุตรธิดาลูกหลานครูประชาจารย์ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายทั้งปวง ตลอดเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย โดยเฉพาะแล้วก็ขอก็คือด็อกเตอร์นันทวัน เอื้อวงกูลที่ล่วงลับไปแล้วเป็นต้น จงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็น เจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป แล้วก็ขอให้รับรู้รับทราบและอนุโมทนาสาธุการเหมือนกับตนทำเอง ถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดีทั่วประเทศไทยของเราตลอดทั่วโลก จงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็น เจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัตินึกคิดสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรมขอความคิดความปรารถนานั้นๆ